สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การทำนายดวงชะตานี้ค่อนข้างมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งในเรื่องของโชคร้าย ส่วนแรกวาดภาพที่ดูสิ้นหวัง สื่อถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และความโชคร้าย โดยกล่าวถึงการถูกพายุหมุนพัดกรรโชก สื่อถึงความโชคร้ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่คาดคิด กรรมนำพาคุณไปสู่ความยากลำบาก สื่อถึงการกระทำในอดีตที่ก่อให้เกิดความยากลำบากในปัจจุบัน ชีวิตที่เหนื่อยล้าเหมือนกับการกลิ้งปูนขึ้นเนินเขา อุปมาอุปไมยนี้เน้นถึงการต่อสู้ที่ยากลำบาก และความรู้สึกที่เหนื่อยล้าตลอดเวลา สุขภาพและความสัมพันธ์ อาการป่วยไม่ร้ายแรงนัก นำเสนอข่าวดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพ ยังห่างไกลจากการหาคนรักมาก บ่งชี้ถึงความยากลำบากที่อาจเกิดขึ้นในการหาคู่รัก สังคมและการเงิน เพื่อนจะโกรธเคืองเรื่องไร้สาระ ทำนายถึงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับเพื่อน ลูกหนี้ที่หลบหนี จะไม่มีวันติดต่อมา แสดงให้เห็นว่าหากคุณเป็นหนี้เงิน คุณอาจไม่สามารถเรียกเก็บเงินนั้นได้ สำหรับในเรื่องของครอบครัว หากคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณคงได้ลูกสาวแน่ๆ ซึ่งทำนายเพศของลูกที่อาจเกิดขึ้น ตัวเลขนำโชคได้แก่หมายเลข 6 หมายเลข 7 และหมายเลข 9 ซึ่งเป็นตัวเลขนำโชคให้แก่ท่าน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ซึ่งการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต มุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ แทนที่ท่านจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้พยายามมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ ในชีวิตและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น การสร้างโชคของคุณเองจำไว้ว่าการกระทำและการเลือกของคุณมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับคำทำนายนี้ พยายามจำไว้ว่ามันเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังพลังงานบวก และตัดสินใจอย่างมีสติเพื่อสร้างชีวิตที่คุณมีความสุข
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
อุปมาคำอธิบายเปรียบเทียบตัวเลขนำโชคกับเรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกสินค้ามากมาย ที่แล่นไปอย่างสงบสุข ตัวเลขนี้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และโชคลาภ ความมั่งคั่งและความสำเร็จ เชื่อกันว่า ผู้ที่ทำนายตัวเลขนี้จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน และความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ และความปรารถนาที่สมหวัง ทางด้านความรักและการแต่งงาน ตัวเลขนี้รับรองว่าชีวิต รักจะประสบความสำเร็จและความสมหวัง พร้อมทั้งมีโอกาสพบกับคู่ครองที่สมบูรณ์แบบและมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุข สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนี้ช่วยปกป้องคุ้มครองจากความเจ็บป่วย และช่วยให้หายป่วยได้โดยเร็ว ชัยชนะทางกฎหมาย เชื่อกันว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนี้ จะได้รับชัยชนะในข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งตัวเลขนำโชค ที่กล่าวถึงโดยเฉพาะก็คือหมายเลข 9 หมายเลข 4 และหมายเลข 5 ดังนั้น การตีความ ดวงชะตาทำนายนี้ ให้ความหมายที่แท้จริง และตัวเลขเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบท ตามกาลเวลา และบริบท ในช่วงระยะเวลานั้น
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การอ่านดวงชะตาครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นไปในเชิงลบ และมองโลกในแง่ร้าย โชคชะตาที่ถูกขัดขวาง แสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นอาจเผชิญกับอุปสรรค และความท้าทายที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายของตน โชคชะตาที่ไม่อาจเอื้อมถึง การอ่านนี้สื่อถึงการบรรลุความมั่งคั่ง หรือความเจริญรุ่งเรือง อาจเป็น เรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้ ความทุกข์ยากและความยากลำบาก ทำนายถึงชีวิต ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและความโชคร้าย ความเหงา บุคคลนั้นถูกมองว่าถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตโดดเดี่ยว และมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่จำกัด ขาดการอุปถัมภ์ การค้นหาการสนับสนุนหรือคำแนะนำจากผู้มีอิทธิพล ถือว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ความรักที่ไม่สมหวัง การอ่านนี้เตือนถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติก ซึ่งบ่งบอกถึงความเสี่ยง ที่จะเกิดความ อกหัก สมบัติที่สูญหาย ความหวังใดๆในการกู้คืนทรัพย์สิน หรือโอกาสที่สูญหายถือเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ท่านจะปลอดภัยจากอันตราย การอ่านในครั้งนี้ให้ความหวังเล็กๆน้อยๆ โดยบอกเป็นนัยว่าบุคคลนั้นไม่น่าจะได้รับอันตรายจากบุคคลที่เป็นอันตราย ดังนั้นการสร้างบุญซึ่งการอ่านครั้งนี้กระตุ้นให้บุคคลนั้นทำความดี และทำบุญเพื่อพัฒนากรรมของตนและบรรเทาความทุกข์ของตนได้ เลขนำโชค หมายเลข1 หมายเลข7 และหมายเลข9 การทำนายดวงชะตาเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับบุคคลและไม่แม่นยำเสมอไป การอ่านในครั้งนี้ให้มุมมองที่มืดมนมาก และสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การกระทำในเชิงบวก แทนที่คุณจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้มุ่งเน้นไปที่การดำเนินการเพื่อปรับปรุงชีวิตของคุณ รวมถึงการตั้งเป้าหมายที่สมจริง การสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก และการทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและสมหวัง อย่าปล่อยให้ความกลัวมากำหนดชีวิตของคุณ คำเตือนในการอ่านคำทำนายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ไม่ควรขัดขวางคุณจากการแสวงหาความรักและความเป็นเพื่อน ดังนั้น การวิเคราะห์นี้เป็นหลักและไม่ควรนำไปใช้เพื่อทำลายอนาคตของคุณอย่างเด็ดขาด การทำนายดวงชะตาต้องอาศัยความสงสัยในระดับหนึ่ง และเน้นที่จะสร้างชีวิตที่เป็นบวกและสมบูรณ์ตามความพยายามและทางเลือกของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ความยากลำบากและความยากจน การอ่านดวงชะตานี้บ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความยากลำบากทางการเงินและความยากจนที่อาจเกิดขึ้นได้ ศัตรูรอบตัว ระวังผู้คนรอบข้างคุณ เนื่องจากอาจมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ หรือผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ ชัยชนะจากการฟ้องร้อง แม้ว่าโดยรวมแล้วจะมีโทนเชิงลบ แต่ก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่าการฟ้องร้องที่กำลังดำเนินอยู่จะประสบความสำเร็จ การทวงหนี้ น่าเสียดายที่การทวงหนี้จากผู้ที่เป็นหนี้คุณดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ ข้อควรระวังในการแต่งงาน การอ่านครั้งนี้แนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรรีบร้อนแต่งงาน การพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการแต่งงานในอนาคต กล่าวโดยรวม การอ่านดวงชะตานี้แสดงให้เห็นภาพช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังให้ความหวังอีกด้วย ในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากทางการเงินและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในประเด็นทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามควรใช้ความระมัดระวังในความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงาน เลขนำโชค 6 3 และ 8 ถือเป็นเลขนำโชคในช่วงเวลานี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์และการกระทำการเลือกของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ ควรพิจารณาขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เชื่อถือได้ ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ความปรารถนาสมหวัง ข้อความหลักเป็นเชิงบวกมากรับรองว่าความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง คุณมั่นใจได้ว่าชีวิตของคุณจะปราศจากความยากลำบากและเต็มไปด้วยความสุข สุขภาพและอายุยืน ภาพของพระจันทร์ที่ส่องแสงเจิดจ้า สื่อถึงสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยืนยาว และมีชีวิตชีวา ความสำเร็จทางด้านการเงิน คุณจะได้รับโชคลาภตามที่ต้องการ กลับมาพบกับคนที่คุณรัก คุณจะได้พบกับลูกหนี้ และลูกพี่ลูกน้องที่ห่างเหินกันอีกครั้ง ข้อควรระวัง ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน คำแนะนำที่ว่าค่อยๆเดินขึ้นบันได เน้นย้ำถึงความสำคัญของแนวทางที่มั่นคงและรอบคอบต่ออาชีพการงานของคุณ หลีกเลี่ยงการเร่งรีบหรือเสี่ยงโดยไม่จำเป็น การหาคู่ครอง การหาคู่ครองที่เหมาะสมอาจต้องใช้เวลา แนะนำให้อดทนและใช้วิธีการที่รอบคอบ ตัวเลขนำโชค 3 และ 9 การอ่านดวงชะตาให้มุมมองเชิงบวกโดยทั่วไป เน้นย้ำถึงความสำคัญของความอดทน ความเพียรพยายาม และแนวทางที่รอบคอบต่ออาชีพของคุณ แม้ว่าจะมีความท้าทายเกิดขึ้น ผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายก็สัญญาว่าจะเป็นความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความสมหวัง ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้และรับชมรับฟังด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
คุณเหมือนคนใบ้ที่ถูกตำหนิและไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ ซึ่งหมายถึงความรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถสื่อความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคุณได้ ซึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังหรือถูกมองข้าม การอุปถัมภ์ที่คุณได้รับนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อคุณตื่นนอน ซึ่งเป็นการเตือนว่าอย่าพึ่งพาการสนับสนุนหรือการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งบ่งบอกว่าข้อได้เปรียบที่ได้รับรู้ได้นั้นอาจเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวหรือลวงตา อย่าคิดที่จะคบหากัน มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหาเช่นนี้ เป็นการเตือนที่หนักแน่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบโรแมนติก อาจหมายความว่าความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความท้าทายหรือความทุกข์ใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามคุณยังโชคดีที่หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณจะชนะคดี ซึ่งช่วยสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆท่ามกลางความคิดเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอาจจะเอาชนะในเรื่องกฎหมายได้ เพื่อนที่จริงใจของคุณจะสนับสนุนความสำเร็จในอาชีพของคุณ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง และการสนับสนุนที่พวกเขาสามารถให้ได้ในอาชีพของคุณ คุณอาจพบลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนที่เคยแยกทางกันแต่แทบไม่พบโชคลาภเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมต่อกับการเชื่อมต่อที่หายไปอาจเป็นไปได้ แต่โดยรวมแล้วโชคลาภอาจหาได้ยาก ตัวเลขนำโชค 7 3 และ 5 ตัวเลขเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับเลข 7 หมายถึงจิตวิญญาณ โชค การบรรลุเป้าหมาย เลข 3 หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเติบโต และหมายเลข 5 อิสรภาพ การผจญภัย การเปลี่ยนแปลง การทำนายดวงนี้ดูจะเน้นย้ำถึงความระมัดระวังการพึ่งพาตนเอง และความเสี่ยงต่อความท้าทายในชีวิตส่วนตัว เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ในขณะที่แนะนำว่าความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและโชคลาภโดยรวมอาจบรรลุผลได้ยาก หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่มีความสุข ลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ 1. การเขียนไดอารี่ เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณเอง 2. การบำบัด เพื่อสำรวจอารมณ์ของคุณและพัฒนากลไกการรับมือ 3. การสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เพื่อให้การสนับสนุนและมิตรภาพ สุดท้ายมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอาชีพของคุณ เพื่อค้นหาความสมบูรณ์และความพึงพอใจในการทำงานของคุณ อย่าลืมให้ความสัมพันธ์กับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นอันดับแรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวที่ไว้ใจได้
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การทำนายดวงชะตาครั้งนี้มีการตีความที่น่าสนใจหลายประการ ความท้าทายและรางวัล โชคอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ การเปรียบเทียบนี้แสดงให้เห็นว่า ความสุขและโชคลาภของคุณอาจไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย คุณอาจจำเป็นต้องเอาชนะอุปสรรคและทุ่มเทความพยายามอย่างมาก เพื่อบรรลุเป้าหมาย การสร้างสะพานเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นที่จำเป็นในการเชื่อมช่องว่างระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตที่คุณต้องการ อดทนต่อความยากลำบาก สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความภาคเพียร ความท้าทายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความยืดหยุ่นและความอดทน จะทำให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณได้ในที่สุด ยิ่งคุณอายุมากขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น สิ่งนี้อาจหมายความว่าเมื่ออายุมากขึ้น คุณจะมีปัญญา ความเป็นผู้ใหญ่ และการชื่นชมชีวิตและสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังอาจบ่งบอกว่าความสุขยิ่งใหญ่ที่สุดบางอย่างของคุณ อาจมาในภายหลังในชีวิต ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หญิงม่ายดูเหมือนจะเป็นคู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณ คำทำนายนี้มีความเฉพาะเจาะจงมาก และอาจก่อให้เกิดการโต้แย้งได้ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า การดูดวงมักอิงตามความเชื่อทางวัฒนธรรม และอาจไม่สะท้อนความจริงสากล จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาคำกล่าวนี้ด้วย ใจที่เปิดกว้างและหลีกเลี่ยงการตัดสินโดยพิจารณาจาก สถานะการสมรสเพียงอย่างเดียว มีความสุข ไร้กังวล ร่ำรวย และมีสุขภาพดี คำนี้บรรยายถึงการแต่งงานในอุดมคติ โดยเน้นที่ความสุข ไร้กังวล ความมั่นคงทางการเงิน และความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนำโชค 9 4 และ 5 ตามการอ่านนี้ตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับคุณ คุณสามารถนำตัวเลขเหล่านี้มาใช้ในชีวิตได้หลายวิธี เช่น เลือกหมายเลขลอตเตอรี่ กำหนดวันที่สำหรับเหตุการณ์สำคัญ หรือใช้เป็นแหล่งแรงบันดาลใจและพลังบวก มุ่งเน้นไปที่พลังของตัวคุณเอง ในท้ายที่สุด ความสุขและความสำเร็จของคุณ ขึ้นอยู่กับการเลือกและการกระทำของคุณเอง แม้ว่าการดูดวงอาจทำให้มีมุมมองที่น่าสนใจได้ แต่การรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเองและมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่คุณปรารถนานั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเราทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านหรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่านติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอพลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ